สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะดิฉันเดือดร้อนมานานแล้วกับคนบางคนที่เอาไปด่านู่นด่านี่ไม่ว่าจะเป็นฝั่งไหนอะไรยังไงนะคะ เดือดร้อนจากคนที่มาขอนั่นขอนี่แล้วดิฉันก็มีน้ำใจ ขออะไร ให้ได้ให้ไป วันนี้ถึงเวลาที่ดิฉันต้องเปิดอันนี้ละค่ะ ค่ะหลังจากที่อีธานนางกันศรีและเอ็มไอซิเนี่ยพยายามพูดถึงเล่าเรื่องว่าดิฉันหลอกใช้หยาดเพชรอย่างนู้นอย่างนี้จะให้หยาดเพชรไปทำแทนพอหยาดเพชรรู้ทันไม่ทำดิฉันเลยต้องมาดิ้นรน ทำเองออนไลน์ซึ่งดิฉันก็พยายามบอกว่าดิฉันร้องเรียนออนไลน์ไปก่อนแล้วมีเลขลับมีอะไรครบถ้วนหมดแล้วนะคะ ดิฉันรู้อยู่แก่ใจว่าพวกนี้พูดขึ้นมาเพื่อที่จะให้ดิฉัน เพราะเขารู้ว่าดิฉันเป็นคนพูดตรงๆเวลาพูดก็จะบอกว่าเนี่ยเรื่องอย่างนี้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  แล้วพอหยาดเพชรได้ยินชื่อตัวเองก็จะต้องออกมาด่าอียานโทงเทงอียานนั่นอียานนี่แล้วมีคนไปถามว่าจริงหรือเปล่าที่หยาดเพชรมาเรียกเงินดิฉัน 5,000 ดิฉันไม่เคยพูดตัวเลข ว่าหยาดเพชรมาเรียกเงินดิฉัน 5,000 ใครไปเม้นใครไปอ่านใครไปอะไรแล้วก็ไปพูดกันต่อว่าเรียนพูดอย่างนั้นดิฉันไม่ได้พูด แต่เคยพูดกับบางคนว่ามีการพูดถึงค่าใช้จ่ายซึ่งดิฉันไม่เห็นด้วย แล้วก็ตอบไปว่าถ้าไม่สะดวกจะทำ เพราะต้องมีค่าใช้จ่ายก็ไม่ต้องทำเดี๋ยวดิฉัน ดิ้นรนเอง อันนี้เป็นเรื่องจริงดิฉันตอบไปอย่างนั้นจริงๆคนที่รับสารเป็นคนกลางสื่อสาร น่าจะตอบได้ยืนยันได้ใครจะเชื่อไหมไม่สำคัญค่ะ แต่นี่คือเสียงที่ มีคนพูดกับดิฉันถึงค่าใช้จ่าย แล้วทำให้ดิฉันมองว่า ถ้าดิฉันยอมจ่ายค่าใช้จ่ายเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็จะมีการบอกว่าแม่นอกไส้ จ่ายเงินให้คนนี้ไปเล่นงานไอ้ไหลเพื่อนั่นเพื่อนี่ดิฉันถึงไม่อยากทำไม่อยากให้ แล้วดิฉันไม่ชอบคนที่มาเรียกนั่นเรียกนี่ ถ้าอยากให้ดิฉันให้เอง ถ้าเห็นว่าสมควรจะให้ดิฉันให้เอง เพราะเวลาคุณเข้ามาทำงานคุณเสนอตัวเข้ามาคุณมีปัญหากับเขาคุณอยากเล่นงานเขาคุณเสนอตัวเข้ามาคุณจะไปร้องนั่นร้องนี่ ถึงเวลาแล้วจะมาบอกว่า จะต้องจ่ายค่าใช้จ่ายเองเหรือฉันไม่ได้เรียกร้องให้คุณทำ ถ้าฉันอยากให้เงินฉัน ฉันจะให้ใครฉันจ่ายให้ แต่ไอ้ประเภทที่ว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้นะฉันไม่ให้ค่ะ ฉันไม่ใช่คนร่ำรวย แต่ฉันก็ไม่ใช่คนที่ขี้เหนียว แต่เมื่อไหร่ที่มาเรียกร้องเอา ฉันไม่ชอบคนที่มาเรียกร้อง แล้วทำตัวเหนือทั้งที่ตัวเองเริ่มต้นจากมาร้องขอ เพราะฉะนั้นวันนี้เปิดการออกมาตรงๆ เสียงใครถ้าใครยอมรับว่าเป็นเสียงคุณ ถ้าคุณคิดว่าคุณถูกละเมิด จะไปจัดการอะไรคุณทำเต็มที่ค่ะ อียานไม่เคยกลัวใคร สิ่งที่อียานเอาออกมามันคือความจริง มันคือคำพูดจริง ถ้ามันจะผิดพูดความจริงแล้วมันจะผิด ก็ให้มันรู้ไป เพราะฉะนั้นไปฟังกันในเรื่องนี้ว่าฉันพูดจริงไหม ว่าฉันไม่ชอบคนที่มาเรียกร้อง แล้วฉันก็เลยบอกไปว่า ถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไร ฉันดิ้นรนเอง ไปฟังกันค่ะ
โอ้พรุ่งนี้ป้าจะเดินทางกลับผ่านขอนแก่น เรื่องป่าไม้เอายังไง ส่งคลิปส่งหลักฐานมาถามป้ายานดู แล้วค่าใช้จ่ายให้ป้ายานออกเองเหรอหรือยังไงถามให้เคลียร์ด้วยจ้ะนะเพราะว่าป้าจะกลับสกลให้ป้าไปยื่นเรื่องได้นะ แต่ว่าให้ป้าอยู่หลายวันค่าใช้จ่ายป้าเองป้าไม่มีงบเด้อเอาคลิปเอาอะไรมาไปส่งให้ได้ ส่งป่าไม้ได้นะคะคุยกับป้ายานดูแจ้งป้ายานด้วยว่าพรุ่งนี้ป้ายานจะไปขอนแก่นแล้วก็กลับสกลจ้ะ
สำหรับไออีหอกหักสักกระเบือที่บอกว่าฉันเห็นลูกสาวฉันไป กับคนคนนี้แล้วก็เลยคิดจะใช้งาน หุบปากค่ะ อันนี้คือความจริงที่สุดเชื่อก็เชื่อ ไม่เชื่อก็ไสหัวไปช่างหัวพ่อพวกมึง ค่ะและสำหรับอีห่านจิกทั้งหลายที่ไปเม้นเพื่อที่จะเสี่ยมจริงเหรอป้ายานเขาบอกว่าไปเรียกเงินกูไม่เคยพูดค่ะ ฉันคำไหนคำนั้น ถ้ายืนอยู่ตรงนี้ได้จนถึงทุกวันนี้กูไม่แน่จริงกูโดนรุมขนาดนี้กูอยู่ไม่ได้หรอกค่ะ ฉันมีความจริงอยู่ตรงนี้ ฉันไม่เคยพูดว่าเขาเรียกเงิน เป็นจำนวนเท่านั้นเท่านี้พัน แต่ฉันเคยเล่าว่ามีการเรียกร้องค่าใช้จ่ายค่าโสหุ้ย ซึ่งดิฉันไม่เห็นด้วยจึงบอกไปว่า ถ้าไม่สะดวกไม่ต้องทำ ไม่สะดวกไม่ต้องทำฉันทำเอง ไม่ได้ไปขอร้องใครให้มาทำ แต่เห็นว่า คุณมีปัญหากับเขา แล้วคุณบอกคุณจะไปร้องเรียน คุณยอมรับหรือเปล่าว่าคุณมา ถามฉันว่าบ้านเลขที่ของประชาในสมควรเลขที่เท่าไหร่จะไปร้องเรียนเรื่องน้ำบาดาลมัน คุณไม่ได้ส่งคนมาถามฉันคนเดียวคุณส่งมาถามถึงสองคนแล้วฉันก็ตอกหน้าหันไปสองคนด้วยว่าถ้าฉันรับเป็นคนบอกเดี๋ยวก็จะมีการไปพูดว่าแม่นอกไส้ของสาวิตรีเป็นคน ให้เบาะแสเพื่อที่จะไปทำร้ายพ่อแม่สาวิตรีกลายเป็นสาวิตรีอกตัญญูฉันบอกว่า เรื่องพวกนี้มันหาได้ไม่ยาก อย่ามาหาจากดิฉันแล้วฉันไม่ได้มีหน้าที่รับใช้ใครหาข้อมูลให้ใคร ถ้ามีอยู่ในมือมาถามให้ได้แต่จะบอกให้ไปหาส้นตีนเหอะ สำหรับ FC หลายคนที่ส่งงานหลังบ้านให้ดิฉันจะรู้ดี อย่าส่งอย่าแคปอย่ามาบอกคนนั้นพูดอย่างนั้นอย่างนี้เอาลิงก์มาค่ะ ทุกคนรู้ว่าดิฉัน คุณจะส่งอะไรมาก็ตามทีขอลิงก์มาดิฉันขอไปฟังเองขอพิจารณาเองไอ้คนที่จะมาพูดอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วก็เอาไปส่งต่อๆกันว่าคุยกับป้ายานอย่างนั้นอย่างนี้หยุดนะคะ ฉันเป็นตัวของฉันเองถ้าฉันไม่แน่จริงฉันไม่อยู่มาได้ถึงทุกวันนี้ค่ะ คุณก็เห็นว่าฉันคนเดียวฉันสู้กี่ทิศ เพราะฉะนั้นอย่ามา เกาะ อย่ามาเอาดิฉันไปอ้างนั่นอ้างนี่ ฉันอยู่ตรงนี้ ฉันอยู่เพื่อความถูกต้อง ฉันอยู่เพราะความเห็นใจที่เห็นแก่สาวิตรีฉันอยู่เพราะฉันเห็นการกระทำของสาวิตรีว่า ฉันมองเองฉันเชื่อเองตัดสินใจเอง ว่าเธอถูกใส่ร้าย ในหลายๆเรื่องถามว่าเธอดีทุกจุดไหมเธอเป็นนางฟ้านางสวรรค์ไหมไม่ใช่อีดำแจ้มันก็เป็นอีดำแจ้ แต่เธอเป็น คนคนหนึ่งเป็นแม่ที่รอความยุติธรรมคนหนึ่งดิฉันเห็นว่ามันสมควร กับการที่ เราจะ สนับสนุนเธอในจุดที่ควรสนับสนุนให้เธอสู้ต่อไป เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณจะมองว่าฉันมาเกาะสาวิตรีหาแดกเพราะฉันได้เงินจาก YouTube ฉันได้ค่ะ ฉันไม่เคยปฏิเสธ แต่ใครที่จะมาใส่นั่นใส่นี่ ป้าคนนั้นพูดอย่างนั้นคนนี้พูดอย่างนี้หยุดค่ะ คุณอยากให้ฉันได้รับรู้เรื่องราวอะไร คุณแคปมาได้ขอลิงก์มาด้วย ให้เวลาฉันหน่อย แล้วฉันจะไปฟังเองว่าใครพูดอะไรอย่างไรแล้วฉันจะใช้วิจารณญาณเองถ้ามันผิดขึ้นมาฉันไม่โทษใครฉันผิดฉันขอโทษฉันยกมือไหว้ฉันขอโทษได้ค่ะ แต่ขอให้มันผิดที่ตัวเอง แต่อย่าเอาเปรียบ โดยการมาใส่นู่นใส่นี่ และเอาไปพูดด้านพูดนี่ว่ามาคุยกับฉันอย่างนั้นอย่างนี้ ใครที่ติดตามฉันมานานจะรู้ว่าฉันเป็นคนแบบนี้ กวนส้นตีน บางทีสารเลวโคตรเหี้ยใช่ค่ะแต่ขอเหี้ยด้วยตัวเองขอเลวด้วยตัวเอง อย่าให้ใครมานั่งโหนมานั่งเสี้ยม และให้คนอื่นด่าว่าเหี้ย เวลาฉันมีปัญหาฉันเดือดร้อนฉันไม่เคยขอให้ใครมาปกป้องไม่ต้องเสือกไม่ต้องปกป้องกู ถ้ากูทำผิดกูทำพลาด กูยอมนอนให้กระทืบได้ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครนะคะ ฟังเอาไว้ ฉันเป็นของฉันแบบนี้ จะฝ่ายตรงกันข้ามฝ่ายเดียวกันชอบก็อยู่ตรงนี้ไม่ชอบพวกมึงก็ไสหัวไป